สวัสดีครับ ผม Ball Chaopraya พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพาไปดู Hilux Revo รุ่นปรับปรุงใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Z หน้าหล่อที่ใครๆก็เป็นเจ้าของได้ง่าย ไปดูกันเลยครับ นี่นะครับคือจุดเริ่มต้นของ Z Edition หน้าหล่อเร้าใจใครก็มองนะครับ ด้วย Hilux Revo Z Edition สองจุดสี่ Mid Auto ไฟหน้า Bi-Beam แอล อี ดี ไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ ดี อาร์ แอล พร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้า ระบบไฟหน้าปรับสูงต่ำพร้อมระบบไฟโลมีโฮม พร้อมกับไฟท้าย แอล อี ดี Light Guiding ที่หล่อเร้าใจใครก็มอง พร้อมกับระบบ T-Connect นะครับ เชื่อมการขับเคลื่อนแห่งอนาคตปลอดภัยไร้กังวลทุกสถานการณ์ ด้วยฟังก์ชันค้นหาตำแหน่งรถครับ ติดตามรถหายช่วยเหลือฉุกเฉิน และกำหนดขอบเขตความปลอดภัย มาพร้อมโหมดการขับขี่ สอง โหมดนะครับ ปุ่มบนก็จะเป็น Eco Mode ครับ คือการขับขี่แบบประหยัดน้ำมัน ส่วน พี ดับเบิลยู อาร์ ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นโหมดเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ เร่งแซงได้อย่างมั่นใจไร้กังวลครับ และนี่นะครับก็เป็นสเปคที่เพิ่มขึ้นกับราคาที่เป็นเจ้าของได้กับ Hilux Revo Z Edition สองจุดสี่ Mid Auto คันนี้นี่แหละครับ